งเนื้อหม้อแม่จูนคนเดียวหม้อเดียวหมด
ไม่เขาช่วยคุณกินน้ำได้
โอ้โหโหนึกว่ากระทะทองแดงหม้อแม่จูนนะยังไงก็ต้องแกงเนื้อออสเท่านั้น
ไม่จริงแกงหมู is the best
ชิ้นเป้งๆแบบนี้เลยจ้ะ เอ็นเนื้อที่มันติดมานะมันกรอบกรึบๆเลยอ่ะ เนื้อรอบนี้คือตุ๋นมากกรอบๆเปื่อยๆเลย คนเดียวเหมาทั้งหม้อ อืมคุณรู้ป่ะแม่จูนทำรสเดียวกับเวลาปู่เขาทำแกงกะทิเลยอ่ะ
หรือว่าคนที่บอกสูตรแม่จูนก็คือ
ปู่เขาตายแล้วนะ
แม่จูนไปได้หนีบนป่าช้า
มาลองเอ็นอุ่นๆกันจ้ะทุกคน กรอบๆกรึบๆเลยอ่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนกินแกงกะทิสมัยก่อนเลยอ่ะที่ปู่ย่าตายายเขาทำกันตามงานวัด เอ็นอีกอันจ้ะทุกคน